อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับลุง
บุญธรรมเด้อนี่
ครับ
ผมสิมาพามาเบิ่งอาการวิธีเลี้ยงปลาไหล
ครับ
อันนี้ผมทำที่เลี้ยงปลาไหลอยู่ประมาณเมตร 50 เมตร 50 คูณ 2 เมตร
เมตร 50 คูณ 2 เมตร
การเลี้ยงปลาไหลก็สิเลี้ยงบ่ยาก ปลาไหลนี่ถ้าเฮาที่เฮาบ่ต้องมาดูแลเขา ถ้าตัวใดน้อยเฮาก็เอามาปล่อยแล้วเฮาไปหาหนังงัวที่ไปขอซื้อเขามา แล้วเฮามาตากให้มันแห้ง แห้งแล้วเฮาก็มามัดผึ่งใส่น้ำไว้ เฮาสิไปไสมาไสเป็นปีก็ได้ครับ บ่ต้องไปให้อย่างอื่นเขา ให้แค่หนังอย่างเดียว หนังนี่เขาจะเปื่อย เขาก็สิแหบกินของเขาอยู่นั่นแหละ เฮาเลี้ยงบ่ยาก บ่ต้องไปดูแลยาก แต่ขอน้ำบ่ต้องหลาย เอาดินมาใส่จักหน่อยดินอันนี้
ใส่ดินหยัง
พวกดินแบบดินขี้แลนขี้หยังเฮานี่แหละ ดินที่เขาอยู่นะ ไอ้ที่บ่อเขาขุดบ่อไหม
โอ้
เป็นดินเหนียวๆนี่ นี่เขาสิมุดอยู่ในนี่ เนี่ย
โอ้
เป็นดิน เนี่ย หางเขา
อันนี้มีแต่ลูกน้อยแม่นบ่ครับ
แม่น น้อยๆ เฮาก็เลี้ยง กะอันนี้คือตอนนี้บ่ได้เลี้ยงหนัง ยังหาหนังบ่ได้ เฮาให้กินหอยเชอรี่กับหัวอาหารปลาตัวนี้
มันอยู่กับปูได้ อยู่นำกันได้อยู่บ่
ได้ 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 ปูก็อยู่ได้ ยกเว้นเขาตาย ถ้าเขาตายปูกินอย่างเดียว
<laughs> โอ้ ถ้าเอียนตายนี่เป็นอาหารปูเลย
แม่น
ปูมันโหดร้ายปานนั้นบ่
นั่นไป มันไปพ้อปูมันก็ถอยกัน เอียน
ครับ นะ อันนี้เฮาบ่ได้เพาะพันธุ์มันเนาะ
บ่ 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 คือเฮาไปหามาได้ เฮาเอามาเลี้ยงไว้ อนุบาล
เอามาอนุบาลไว้
เออ พอมันใหญ่บางเทื่อเฮาก็ ตัวใดที่ใหญ่เฮาต้องการขายเฮาก็ขาย พอได้ใส่ครอบครัว
โดนปานใดมันสิใหญ่ครับนี่
กาตัวนี้อยู่ประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนใหญ่เลย
ได้เป็นโลเลยบ่
กาบ่ถึง อยู่ประมาณ 4 ขีด 3-4 ขีด ตัวนี้ ถ้าเป็นหอยเชอรี่ ถ้าหนังนี่อาจสิไปสาๆจักหน่อย หาหนังเขาจะคอย เพราะหอยเชอรี่นี่เขาสิกินแบบ หอยมันสิสมบูรณ์กว่านะ
โอ้
ถ้าเป็นหนังนี่มันกะสิโดนเนาะ เขาสิคอยเหี่ยไปทีละน้อย
ครับ
หอยนี่คือกินคืนเดียวนี่เบิดเลย นี่มีแต่เปลือกหอยได้ข้างล่าง เมื่อก่อนนี่หลายเนี่ย เมื่อก่อนมาอยู่ประมาณ 4-5 โล นี่เอาไว้อยู่นี่ วันนี้อยากได้ปลาโดก็ไปเอาไปตี
โอ้
ปลาโดนี่ คันเอียน สมมุติว่าเอียนขนาดตัวนี่ นี่ ปลาโดนี่ยังบ่ได้ ได้ 4 โต
โอ้
ตัวละ 2 โลครึ่ง
บ่
แม่นนี่ 2 โลครึ่งกับ 4 โตก็ตกไปเท่าไหร่ล่ะ
<laughs>
เออ 2 โลครึ่ง 6 โล 6 โลก็ 300 กว่าบาทแล้ว เอียนตัวนี้มันขายได้บ่ถึง 40 บาทเด้นี่
เออ
แต่ก็มันก็เสียอยู่อย่างหนึ่งคือเฮาต้องเสียเวลาเนาะ
ครับ
อันนั้นเด้อ ตัวมีปลากินพืชบ่อยู่นะ
มีครับ มี
ตัวเห็นแหนอยู่นำอันโทเฮาบ่น่ะ ตัวเอาไปใส่เลย แหนเอาไปใส่นำนา ปลามันสิกินตัวนั้น
แหนไปใด
แหนแดงเฮา
แหนแดงบ่ มีหลาย แม่น มีหลายบ่
ไปอยู่นำท่อน่ะ อยู่ในนาก็มี ให้ไปเอาในท่อนี่ง่ายเพราะว่าน้ำมันท่วม
โอ้
เฮาเอาท่อขึ้นมาเนี่ย มันเพาะออกอยู่นำนั่น เฮาสิบอกอยู่ นั่นล่ะ ตัวบ่ต้องเอาแหนมาใส่มื้อนั้น เพราะว่าปลามันสิงำปลา สิบ่ให้ปลาใหญ่ ถ้าตัวเอามาใส่แบบนั้น ถ้าตัวสิปลูกต้นไม้ดี คือถ้าเป็นแบบผักโป่งแม่นบ่ กับแหนสิ เฮาสิตักขึ้นมาใส่ เฮาปลูกต้นไม้
ครับ
มันสิเป็นดินแบบดินขึ้นมา ปรับปรุงดินขึ้นมา
ดินล้วน
คือดีตัวนี้ แต่ว่าการเลี้ยงปลาบ่น่าจะเอา
ปลาบ่กิน
เอาเลี้ยง บ่ การเฮาเลี้ยงก็คือเฮาเอาแนวกั้นไว้ อย่าให้เขาแพร่ออกมา ให้เขาอยู่ในสถานที่ของเขา
ครับ
ถ้าเขาแพร่ออกมานี่ โอ้ กินยาก ปลามันแบบมันระบายยาก
ต้องใส่แหนแดง
แม่น แหนแดงคือเขาสิกินฮากของเขา ถอยฮากมากินฮาก กินฮาก กินฮากเลย
เฮาเอาไปต้องเอาไปอัน
เอาไปเทใส่ เดี๋ยวมันกลับปีหน้าบ่ต้องไปหา มันก็สิเกิดขึ้น มันสิมีเชื้อของมัน
แม่นบ่
แม่น
โอ้
เต็มนาเลยนี่ ในนานี่เต็มเลยเนี่ย อยู่ในนี่ไปเอานี่ อันนั้นนั่นนั่น มันสิมีท่ออยู่หน่อยอยู่หน้าของหัวน่ะ
ครับ
นั่นแหละแหที่ โอ้ แหนที่เฮาเลี้ยงปลา
ได้ของดีเลยพี่น้อง
นั่นแหละ
ความฮู้เฮา ความฮู้
ตัวนั้นเลยดีที่สุด แต่ว่าให้ใส่จอกใส่แหนนี่บ่น่าใส่ ให้ใส่พวกเป็นแหนพวกปลากินได้ แหนตัวนั้นมันเป็นแบบ ถ้าเป็นพวกนี้มันสิเป็นออกเป็นหนังดิน มันสิเสียข้างล่าง พื้นล่างแม่นบ่ เออ พวกฮากมันนี่มันสิลง ปลามันกินบ่ได้เด้ มันกินได้แต่เฉพาะแหนน้อย
ครับ
คันแหนมันเนี่ยมันมืดอย่างเดียว ให้ว่าเป็นปุ๋ยนี่ 100% ตัวนั้นดีเลย คนมันบอกเขาสิขึ้นบ่อยู่แล้วเด้ สิหาวิธี แต่ว่าปลาดุกก็เดือนกว่าก็ใหญ่แล้ว เอาไปตีเบ็ดแล้วสองสามตัว เอามาใส่ลงๆ มือ
เอามาใส่นำกันนี่
แม่น
เวลานั้นก็จับไปเลย
แต่ตัวใดน้อยๆ แดงๆ ก็เรามาใส่น่ะก็ใหญ่เลย เริ่มใหญ่แล้ว
<laughs>
อาทิตย์กว่า
โอ้
เลี้ยงธรรมดาแหละ นี่ก็จะมีน้ำบ่อนน้ำระบายของเขา
วิธีนายพราน ผู้ใดบ่ฮู้จักก็เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง
เฮ็ดหาไปแหละเนาะ ศึกษาไปนำ เฮ็ดไปนำเพิ่น ผู้คนฮู้เพิ่นก็บอก เฮาก็เฮ็ดไปตามเพิ่น คันน้ำหลายเขาสิเงยคอขึ้น
เล่นน้ำเฮ้ย เอียนเล่นน้ำ
แม่น กลางคืนเขาสิขึ้นมากายเต็มนี่เลยนี่
ติ
แม่น เขาจะออกจากดินเด้
โอ้
เขาออกจาก ตอนนี้เขาสิอยู่ในดินน่ะ
เพิ่นคิดว่ายามคืนเพิ่นว่าปลอดภัยที่เนาะ เพิ่นมืด
เออ เพิ่นก็ขึ้นมาเนี่ย มันอยู่มาหายใจนำสิง่อย
ขึ้นมาเล่น
โอ้ มันข้างเอาหัวมาดู ตัวละจะได้อยู่นี่แหละ
อันนี้
ตัวนี้ใหญ่ตัวละ 3-4 ขีดอยู่ข้างล่างนี่แหละ มันสิเป็นขี้ตม
มันบ่ขึ้น
บ่ บ่
ตัวใหญ่นี่ก็อักดีว่าซั่นเถาะ
แม่น แต่ว่ามันถึงเวลาก็ชั่วโมงกว่าเขาก็ขึ้นแล้ว ชั่วโมงหนึ่งขึ้น นี่แหละมันสิเป็นแบบคล้ายๆว่าถ้าว่าเฮาเลี้ยงใหญ่ปุ๊บนี่ เฮาสิขายขั้นต่ำสุดนี่มันสิ 150 แหละเนาะ ไอ้ตัวขนาดอันนี้ขนาดเท่าหัวแม่มือเฮานี่
ครับ ครับ ครับ
ขนาด 150 170 หลักนี่แหละ แต่อยากได้หลายก็คือหน้าแล้ง เดือน 4 เดือน 5 ได้ 200 กว่าบาท ลูกหลานเขามาให้ก็มาเทใส่นี่ เขาใส่ลั่นโดยเฉพาะนะ ตัวได้หน่อยซ้ำเส้นนี่ เขาบอกเอามาสิดอก เอามา
อ๋อ
เออ เอาเงินให้ลูกหลานเขา เขาก็บอกเอา เขาก็มาเลี้ยง เขาก็เอาหัวอาหารกบให้กินก็ใหญ่คือเก่า
พวกเอี้ยนเนี่ย
แม่น กินคือเก่า เพียงแต่ว่า ถ้าเฮาให้เป็นหัวอาหารกบนี่ มันผลเสียน้ำเสีย มันสิเสียง่าย มันหัวอาหารนี่มันต้องละลายแม่นบ่ ถ้าเป็นหนังนี่คือขวมเลย ทั้งเทิงมันด้านเด้ ทั้งเทิงมันถืกแดด มันด้าน น้ำมันลง มันก็ลงไปตามน้ำ มันก็ลอยอยู่นั่นน่ะ เอี้ยนมันก็แหบกินของเขาอยู่นั่น หัวอาหารนี่เฮาต้องเปลี่ยนน้ำใน เห็นบ่ ต้องระบายน้ำออก
โอ้
ระบายน้ำออก เพราะเวลาปล่อยน้ำเขาก็มันสิไหลผ่านมานี่
ครับ โอ้ พี่น้อง มานี่เดี๋ยวเขาความฮู้หลายครับ พี่น้องใดสิเอาไปปรับใช้ก็เอาตามเพิ่นก็ได้เด้อ เพิ่นบอกหยัง
เลี้ยงง่ายๆ
ครับ
เลี้ยงบ่ยาก ถ้าเฮาบ่มีเวลา ถ้าเฮาอยากเลี้ยง ก็เฮาบ่มีเวลา เฮาก็หาซื้อหนังเขา 300 400 เอามาตากให้มันแห้ง ตากแห้งแล้วเฮาก็มาพื้อในบ่อที่เฮาเลี้ยงปลาไหลนั่นล่ะ พื้อไว้สี่เหลี่ยมไว้เลย ให้อยู่เหนือน้ำ ให้ถึงแต่ตรงกลางไว้
ครับ
เพราะว่าเวลานั้นมันน้ำมันยุบ มันก็ยุบไปนำ มันก็กินไปเรื่อย แหบกินไปเรื่อย
เสียดายบ่มีตัวอย่างหนังเนาะ
แต่หนังตอนนี้มาจากหายากอยู่ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาเอางัวสองสามตัวเด้
เออ
หมายว่าเลยแล่นเข้าไปหาเขาเนาะ โอ้ย ของมันแต่ยากนั่นยากนี่อยู่
เออ
มันยากแนวใด
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ